โอ้รถหมอโอ้รถหมอโคตรแรง ขนาดผมหมอมาเนี่ย ท่านผู้ชมด้วยนะครับมาอยู่กับFAROZERนะครับวันนี้เราก็จะพาไปทำงานนะ ก็จะเป็นงานอะไรไปดูกันเลย Let's go ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องหารถครับรถ สักคันหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นจักรยานหรืออะไรก็ได้ ขอให้เป็นรถนะครับอย่าวิ่งไปเถอะมันไกลครับ โอเคครับเราได้รถมาแล้วเราก็เปิดแผนที่นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงที่ผม ติ๊กเลยครับเนี่ยตรงมาละ ปึ๊บเราก็ขี่ตามไปเลยครับจุดที่เรามา ก็เป็นงานขุดเหมืองนะครับ นี่แหละครับงานขุดเหมือง ก็เตรียมเงินไปด้วยครับ300จะซื้อพวก ขุดเหล็กขุดหินขุดเพชรขุดพลอยขุดทองขุดตะเศษตะกั่ว โอ้รถหมอโอ้รถหมอโคตรแรง ขนาดผมหมอมาเนี่ย สู้รถหมอไม่ได้เลย แรงเกิน เนี่ยเบรก ตรงไปตรงไป ก็ผมว่ามันเป็นงานที่ได้เงินดีนะครับ
ก็
งานนี้ก็ไกลอยู่นะครับไกลมากเลยแหละ ว่ารถมอเตอร์ไซค์หรือรถกระบะหรืออะไรมาก็ได้นะครับ เพราะถ้าจักรยานมาก็ได้นะแต่มันนานครับ มันไกล แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางนี้ปึ๊บ เต่าไปต่อไปจะอ๋อ ขอโทษครับ ลมมันแรงไปหน่อยครับ ไปกันต่อต่อไป อ๋อ แค่ที่
ก็ฝากดูคลิปหมอนะครับเดี๋ยวลงทางซ้ายนี่นะครับ ปึ๊บเป็นทางลัด ก็ฝากดูคลิปหมอที่ดูคลิปเซลระวังครับนั่นแหละครับ จะเห็นประสบการณ์นะครับว่าผมว่าผมดูสวยที่สุดที่เลี้ยวซ้ายทางนี้ครับ แล้วกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด
ด้วยนะ ไป ขึ้นหมอมาตรงเรามาเลยครับ ขี่ไปเรื่อยๆ โอ้นี่ครับมันจะเป็นแสงสว่างออกมาแล้วอัน มันก็ใหญ่ครับ โอ้ครับ ลงครับ เราก็เดินเข้าไปครับ เดินเข้าไปข้างในเลย นี่ครับแล้วก็วิ่งตามทางมาเลยครับ วิ่งตามผมไปเลย ไกลไกลมาก ไกลครับตรงนี้ไกล ถ้า ภาพแหลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ FPS ตกเยอะมากเลย คนเต็มเซิร์ฟเลย พอถึงแล้วนะครับก็วิ่งตามผมมาแล้ว วิ่งตามผมมาครับ ขั้นตอนแรกผมจะพาไปซื้อพวกนะ พวกขุดเหล็ก ขุดอะไรก็แล้วแต่ ได้พวกมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ไปกันต่อเลยครับ นี่ครับจะว่าจะขุดตรงนี้กด N หรือว่า กองนี้หรือกองตรงที่เขายืนกันเต็มนู่นก็ได้ครับ กด N ครับ ไม่รู้แต่ครั้งแรกผมมันจะไม่ขุดอ่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ขุดอ่ะ แต่มันจะได้เศษตะกั่วมาแต่ครั้งที่สองผมมันขุดครับ เนี่ยเศษตะกั่วอีกแล้วโอ้โห ก็ใส่เลขตามมันไปเลยครับแล้วก็กดตกลง ตกลงแล้วก็กด N ครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ กดไป โอ้โหเศษตะกั่วอีกแล้วนะครับ3อันแล้วเนี่ยโอ้โหเกลือจัดจ้า ก็เศษตะกั่ว4อันไปแล้วจังหวะนี้ เกลือเกิน แล้วเศษตะกั่ว5อันไปแล้วจังหวะนี้ยังไงดีแล้ว อะไรครับเนี่ย ได้เศษพลอยว่ะ อย่างที่ผมได้เศษพลอยว่ะทุกคน มีเศษทองคำสวย ถุงคุณจะว่าของจะเต็มอ่ะ อย่างได้เศษตะกั่วอีก618เฮ้ย619อ๋อผิดครับกด N เศษเหล็กคือสวยเศษเหล็ก บางคนในเซิร์ฟเขาก็หาซื้อเหล็กนะครับผมก็ไม่รู้เอาไปทำไม เหล็กเนี่ย นี่ครับได้เต็มปั๊บเราก็วิ่งมาทางนี้นะครับ ลูก FPS ตกเยอะมาก กด N นะครับ แล้วก็5/5นี่ครับเศษตะกั่วเอาเศษตะกั่วเยอะละ กด สกัด แล้วก็รอเขาสกัดครับโอ้โห FPS ตกแล้ว ตกลง โอเคครับแค่นั้นแหละครับ ก็เราก็ขุดไปเรื่อยๆ ของเต็มก็แค่ไปตรงจุด N ครับ หาที่จบคลิปดีๆแล้ว ก็เป็นไงกันบ้างล่ะครับ เจ้าแล้วว่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามและกด Subscribe เอ้า พี่หลามหัวหายวะ อะไรครับเนี่ย พี่หลามหัวหาย พี่หลามคอหลุด ไปไหนก็ไม่รู้ นั่นแหละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม โอ้ยไม่ตก และกด Subscribe กดติดตามกด Subscribe เหมือนกันนะนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เกี่ยวกับเซิร์ฟนี้หรือว่าจะเป็นเกมอื่น ก็ใครที่ยังไม่ดู คลิปก่อนหน้านี้ก็ไปหาดูได้นะ ว่างานอะไร ได้เงินดีหรือ EXP ดี ผมแนะนำไปหมดแล้ว โอเคครับเจอกันมา บ๊ายบายครับผม